แล้วก็ถ้ามันรับงานมืออาชีพแบบเนี้ยสองมือครับไม่ใช่มือเดียว
โอ้โห
สองมือใส่เหล็กแหลมสองข้าง
ครับ
แล้วก็ให้เพื่อนสองคนจับ แล้วตัวเองก็ไปอย่างนี้เลย
โอ้โห
ไม่กี่วิ36รู
เพื่อนครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นเหมือนผมบ้างฮะ กลางคืนนะครับพออายุ45อัพเนี่ยผมไม่ทราบว่าเป็นวัยทองหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยนอนหลับยากมากครับ ขนาดผมกินยานอนหลับนะผมยังไปหลับเอาตี 4 ตี 5แล้วตั้งเป้าว่าจะตื่นสักบ่าย 3 9 โมงเช้า8 โมง 10 โมงสะดุ้งตื่นอีกแล้วพอตื่นเสร็จเข้าไปปัสสาวะกลับมาก็นอนไม่หลับนะครับ แล้วพอเรานอนไม่หลับเนี่ยเราก็หันไปพึ่งแอลกอฮอล์หวังว่าการไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มไวน์มันจะช่วยได้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนี้
ครับ
ยิ่งกินแล้วยิ่งใจสั่นยิ่งฝันร้ายนะครับ
ขอแนะนำผงเห็ดหลินจือชนิดแคปซูล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาเกียงหมิง ช่วยบำรุงตับทำให้นอนหลับดี มือเท้าไม่ตึงไม่ชาสายตาใสมองได้ไกลขึ้น และโดยเฉพาะเพื่อนๆนักดื่มแอลกอฮอล์ทุกท่าน ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เพื่อบำรุงตับ เมื่อตับท่านดีไตของท่านก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ รับประทานได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเลยนะครับ วิธีรับประทานครับ วันละ 6 แคปซูล 10 โมงเช้าหลังอาหารทาน 3 แคปซูลนะครับ และหลังอาหารเย็นก่อนที่ท่านจะนอน 2 ชั่วโมงครับ รับประทานอีก 3 แคปซูล 7 วันเห็นผลหน้าตาท่านจะสดชื่นแจ่มใสขึ้นเลยครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้ แล้วก็เพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลย และสิทธิพิเศษวันนี้นะครับ บอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วีไอพี รับส่วนลดทันที อย่าลืมครับติดต่อโทรไปปรึกษาและทักไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ท่านย้ายจากแดน 3 ไปอยู่แดน 5 ซึ่งเป็นแดนที่มียาเสพติดจำนวนมากขึ้น แล้วก็พูดง่ายว่านักโทษถูกขังนี่ก็คือเป็นคดีที่เด็ดขาดขึ้นครับ เป็นยังไงครับท่านไปอยู่ใน
ครับสำหรับแดน5เนี่ยภารกิจที่รับมอบหมายก็คือ ดูแลนักโทษคดีจำหน่ายยาเสพติดที่มีของกลางมากนะครับคือแนวโน้มโทษประหารชีวิตแปลง่ายๆเลยนะครับมีแดน4กับแดน5แต่ในส่วนแดน5ที่ผมรับผิดชอบก็คือเขามีไว้สำหรับแยกคู่คดีเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วไอ้แดนเนี้ยมันเป็นแค่แดนทางผ่าน เพราะว่า ทาง สถานเนี่ยมีนโยบายก็คือกำลังจะสร้างแดนความมั่นคงสูงสุดในสมัยนั้น
ครับ
สมัยนั้นเรามีแค่แดน1ถึงแดน8นะครับแล้วก็เลยไปเปิดแดนใหม่เป็นแดน9เป็นแดนความมั่นคงสูงสุดนะครับ ซึ่งมาช่วงหลังเนี่ยก็เลยแบ่งแดน8เป็น2แดนก็คือ แดน8กับแดน9แล้วก็แดน9ที่สร้างไว้เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นแดน
ครับ
10มันก็กลายเป็น8 9 10แล้วกำหนดให้แดน8 9 10นั้นเป็นแดนควบคุมพิเศษ เป็นเขาเรียกว่าส่วนควบคุมพิเศษ โดยเอาคดีจำหน่ายรายใหญ่มาไว้ในพื้นที่นี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะแบ่งเป็นในพื้นที่นี้แบ่งเป็น2ส่วน แดน8แดน9สำหรับควบคุมผู้ขังคดีรายใหญ่
ครับ
ส่วนแดน10ควบคุมผู้ขังที่มีปัญหาในการควบคุมทั่วประเทศ
ครับ
นะครับนี่ว่าในการกำหนดเงื่อนไขที่กำหนดไว้ก็คือคนจะมาอยู่ที่แดน10เนี่ย จะต้องมาจาก แดน4หรือแดน5เท่านั้น ในสมัยนั้นนะครับแดน4หรือแดน5เท่านั้นเพราะฉะนั้นแดน4แดน5มันก็เหลือผมแค่คนเดียว คือเป้าหมายที่ทางผู้บัญชามองว่าใช้ผมเนี่ยแหละไปวางแนวทางสำหรับดูแลนักโทษที่ดูแลยาก
ครับ
ของประเทศก็คือกลุ่มที่อยู่ในเรือนจำค้ายา อยู่ในเรือนจำไม่ยังสั่งฆ่า
ครับ
คนภายนอกเรียกค่าคุ้มครองอะไรต่างๆนะประเภทนี้ นะครับก็เอาไปไว้ที่แดน10ทั้งหมด จากทั่วประเทศก็มีการส่งมาเพราะฉะนั้น เมื่อมีการจับกลุ่มการค้ายาในเรือนจำที่ใดก็ตามหรือมีการขู่ฆ่าในพื้นที่เรือนจำใดก็ตามเนี่ย เดาได้เลยว่าเดี๋ยวคนเหล่านี้จะถูกส่งมาที่นี่ทั้งหมด นะครับ หลังจากนั้นก็ส่ง ในช่วงแรกที่ผมได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บังคับแดนความมั่นคงสูงสุดตอนนั้นเนี่ย พอได้รับมอบหมาย ผมก็คิดต่อว่าเอ๊ะผมจะเอาใครไปทำก็คือตอนนั้นน่ะ เขาจะย้ายแดน5ทั้งหมดไปที่แดนที่สร้างใหม่เลย ผมก็เลยบอกว่าผมขอเอาคน ที่ผมไว้ใจประมาณ100คนเนี่ยเอาไปพัฒนาแดน
ครับ
เนื่องจากแดนใหม่ที่สร้างเนี่ย มีอาคารฝึกวิชาชีพหนึ่งหลังอาคารเรือนนอนหนึ่งหลังเท่านั้นซึ่งมันเป็นแดนไม่ได้
ครับ
เพราะไม่มีที่ทำการ ไม่มีป้อมไม่มีอะไรเลย ในส่วนที่ทำการเนี่ยตอนนั้นผมกั้นข้อกับใต้ถุนเรือนนอน เป็นที่ทำการ ในส่วนของป้อม ผมไปขอตู้เป๊ปซี่มา
ครับ
ตู้เป๊ปซี่พอนึกออกไหมที่เป็นที่ขายเป๊ปซี่
ครับ
ไปขอมาแล้วมาตั้ง
ตู้เป๊ปซี่ที่เปิดเนี่ย
ใช่ครับ
ท่านมาตั้งทำไม
ตู้เป็นแบบป้อมอ่ะที่ขายเป๊ปซี่นึกออกไหมครับ
อ๋อไอ้ตู้ที่อย่างนี้เป็นมันสังกะสีอ่ะแล้วก็มีกางเต็นท์ขึ้นมาแล้วก็วางมีเคาน์เตอร์ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่นั่นแหละผมเอามาป้อมเจ้าหน้าที่
<laughs> ป้อมน่ารักเลยท่าน <laughs> เออ
ผมไม่มีอ่ะทำไงได้แล้วเราต้องเปิดแดนเนี่ย
ครับ
ก็เอามาตั้งเอา หัวท้ายหน้าหลังข้างกลางไม่มี
ครับ
แล้วก็มีอาคารฝึกวิชาชีพ เราก็ไม่มีที่ทำการก็เลยของบมาทำที่ทำการนะครับก็ได้ที่ทำการมาใหม่ กั้นรั้วเรียบร้อย ในขณะที่เรากำลังทำเนี่ยนักโทษมาแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย ก็จำเป็นชุดแรกเลยมา100 กว่าคน
ครับ
ไอ้นักโทษชุดแรกที่เราเข้าไปที่ย้ายมาจากแดน5ตอนมาไม่ได้มาเปล่าๆนะ
ครับ
ข้าวของเครื่องใช้ในแดน5ทั้งหมดผมย้ายมาไว้ที่นี่หมดเลยเพื่อมาเปิดแดน
ครับ
แดนนั้นก็กลายเป็นแดนว่างแล้วสุดท้ายเขามาปรับแดนนั้นให้เป็นที่ควบคุมผู้ขัง
ครับ
จัดผู้บังคับแดนมาใหม่หรือว่าผอ.เขาเรียกว่าฝ่ายปกครองแดนนะครับฝ่ายปกครอง ก็ ไว้สำหรับดูแลนักโทษที่มีของกลางไม่มากเพราะฉะนั้นในส่วนของที่มันเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้มันก็คือการดูแลผู้ขังดูแลยากที่ตั้งความแดนความมั่นคงสูงสุดขึ้นมาเนี่ย ในช่วงนี้แรกที่มาก็คือกลุ่มนักโทษที่มีปัญหาค้ายาในเรือนจำบางขวางส่วนหนึ่งของเปรมส่วนหนึ่งตัวหลักๆเลยครับแล้วก็ที่มาจากเรือนจำต่างๆอีกส่วนหนึ่งรวมแล้ว120 คนในข้อที่จริงผู้ขังกลุ่มนี้เนี่ยที่มาเนี่ย หนึ่งคนดูแลได้ยากกว่าดูแลยากกว่าผู้ขังทั่วไป1,000 คนแค่หนึ่งคนนะครับ
อื ม ครับ
เพราะปัญหาเยอะเล่ห์เหลี่ยมเยอะ คนฝากเยอะ
ครับ
นะครับคนที่จะเข้ามาดูแลนะเยอะ เรารำคาญ
คนฝากคือผู้มีอิทธิพลด้านนอกอะนะที่มีสีอะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่มีสีทั้งหลายมาเยี่ยมขอสิทธิพิเศษอะไรมากมาย
ครับ ครับ
แต่ว่าขอผมนะได้แค่ขอ
ครับ
ผมให้ในส่วนที่มันเป็นระเบียบที่บังคับให้ให้
ครับ
อะไรที่นอกเหนือจากคนทั่วไปผมก็ไม่ให้
ครับ
ผมก็ได้แต่บอกนักโทษว่าทางเสือเสือเดินทางหมาหมาเดินเลือกเอาจะเดินทางไหน นะครับก็บอกอย่างนี้แหละ ไอ้เรื่องการข่มขู่อะไรมีไหมมีเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าขู่แล้วไม่มีผลดีกับตัวเอง ยิ่งขู่มากเท่าไหร่ระเบียบก็ตามมานะครับผมบอกว่า อยากอยู่สบายอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ ยิ่งเร่งรัดเจ้าหน้าที่มากเท่าไหร่ชีวิตเราจะลำบากมากขึ้นเพราะทุกอย่างกฎระเบียบก็จะเข้ามาเอง
ครับ
นะครับมันก็คนหนึ่งคนทำมันไม่ได้รับแค่เราคนเดียวนะที่ทำรับทั้งหมดทั้งแดนนะ
ครับ
และชีวิตเราจะลำบาก
ครับ
คงเข้าใจความหมายในสิ่งที่ผมพูดนะผมบอกว่าชีวิตเราจะลำบากเพราะ มันมีกฎเพราะมึงมีกฎเพราะมึง
อืม
เพื่อนนักโทษที่อยู่ภายในมันก็จะคอมเมนต์เอา
ครับ
นะมันจะเปลี่ยนปัญหาแบบนี้ว่าต้องใช้วิธีอย่างนี้แม้นเอาไม่อยู่
เขาเขาเคยปล่อยสบายวันนี้เขาเข้มงวดเขาฟีดตรงนี้มาก็เพราะมึงก่อเรื่องเขาเคยให้มึงไปเตะตะกร้อได้วันนี้เขาเลือกให้มึงเตะก็เพราะมึงก็มึงอะทำให้คนอื่นเดือดร้อนทั้งหมดประมาณนี้
ถ้าว่าเราทำคนเดียวเนี่ยมันจะไม่มีพลังไง
ครับ
แต่ว่าในการที่เราทำคนกลุ่มนี้เนี่ยผมจะอธิบายผมไม่เคยโกหกนักโทษนะ
ครับ
ผมจะบอกว่าทำไมต้องทำแล้วจะถามต่อแล้วคุณจะทำยังไง ผมทำหนักเกินไปไหม เข้าใจไหม เขาก็ต้องยอมรับอ่ะผมจะคุยกับนักโทษจนกว่าเขาจะยอมรับในสิ่งที่ผมทำผมก็จะเริ่ม
ครับ
แล้วในเรื่องของการดูแลนักโทษเนี่ย ผมใช้เล่ห์เหลี่ยมในการบริหารก็คือผมจะบอกผมจะเช็คเลยเช็คก่อนสั่งทำอะไรก็ตามอ่ะผมจะมีกระบวนการในการปล่อยข่าวเขาเรียกว่าการต่อต้านข่าวกรองใช้ระบบข่าวกรอง จะปล่อยข่าวไปก่อนว่าให้ผมจะทำสิ่งนี้ตรงนี้นะจะมีใครต้านไหม
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะผมจะรื้อบ้านคนอ่ะ
ครับ
พวกนี้จะอยู่เป็นบ้านเป็นอาณาจักรผมจะรื้อเนี่ย
ครับ
มีใครต่อต้านไหม ถ้ามีปุ๊บผมจะส่งคนไปคุยก่อน
ครับ
ว่ามันจะลดไหมถ้าไม่ลดผมก็ไม่ทำแต่ผมย้ายมันไปก่อน
ครับ
ไอ้ตัวต่อต้านนะผมจับย้ายออกเลย ย้ายไปในที่ที่มันไม่เหมาะสม ถ้ามันยังย้ายไม่ได้โดยกระบวนการคิด ก็ทำให้มันเกิดปัญหากับตัวนักโทษคนนั้นซะ
ครับ
ซึ่งมีวิธี กลไกเราเนี่ยจะทำให้นักโทษคนนี้เดือดร้อนแน่นอนสุดท้ายเขาก็ต้องเปลี่ยน
ครับ
ถ้าเราใช้วิธีไปบังคับไปเรียกมาด่ามาไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป้ามันจะลงที่เรา
ครับ
ในส่วนที่เราทำให้คนทะเลาะกับความคิดตัวเองเนี่ยผมถือว่าเป็นส่วนที่อันตรายมาก
ครับ
ไม่มีหลักฐาน ถ้าคุณสองคนคุยกันอยู่เนี่ยหรือผมเรียกเอ้ยมาเรียกคนหนึ่งคนมาบอกว่าผมต้องการอะไรนี่คือเป้าคือผมถูกไหม
ครับ
ถ้ามีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นมีคดีอะไรเกิดขึ้นผมเป็นคนสั่งถูกไหม
เป็นต้นเหตุ
ใช่อันนี้ทำไม่ได้ในเรือนจำ แต่ถ้าหากว่าผมคุยกับเจ้าที่สองคนแล้วมันส่งคนมาแอบฟังแล้วไปบอกต่อ ใครผิด
ก็มึงแอบฟังไว้เองอ่ะ
ใช่ไหมผมไม่ได้สั่ง
อืม ครับ
และทุกครั้งที่ผมจะเสี่ยมแปลง่ายนะ ผมจะถามเจ้าที่ว่า
ชอบชอบ
เอ๊ะมีนักโทษไหมแถวนี้ เจ้าหน้าที่ผมต้องสวนทันทีเลย ไม่มีครับ
ครับ
แต่ข้อเท็จจริงอะผมเห็นแล้วมันนั่งอยู่ตรงนั้นผมดูกล้องมาก่อนแล้วก่อนผมจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
เห็นแล้ว แล้วก็จะพูดคุยว่าผู้ขังแต่ละคนเป็นยังไงกลุ่มนี้เป็นยังไงมันกำลังทำอะไร แล้วมันจะทำอะไรกลุ่มไหนนี่คือเสี่ยม
ครับ
ก็ทำอย่างนี้แหละครับ
ท่านผู้ชมครับผมฟังท่านมนตรีเล่าเนี่ย ท่านเนี่ยเอาหลักสูตรมาจาก เหมือนกับภาพยนตร์สามก๊กมันมีฉากหนึ่งฮะที่ จับเฉลยมาได้แล้วไปขังคุกนะแล้วก็ไอ้ในคุกก็เป็นหน้าม้าอยู่สองคนเป็นนักโทษอ่ะก็แกล้งคุยกันเอ้ยไม่ดีแล้วจะแปรพักแล้วนะไปอยู่ท่านโจโฉดีกว่าสมมตินะ ไปไหมแล้วก็แกล้งทำเป็นประตูลืมกุญแจเปิดให้มันหนีได้สามคน <laughs> แล้วก็กลับไปบอกพวกนั้นเฮ้ยเขาจะบุกมึงแล้วนะเขาจะอะไรคล้ายๆท่านนะโอ้สนุกมากอย่างนี้สนุกมาก
มันจำเป็นนะบางเรื่องเนี่ยในหลายๆส่วนเรื่องอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเราเข้าใจเรื่องกระบวนการข่าวกับการต่อต้านข่าวกรองเราเข้าใจวิธีแบบนี้นะครับแต่ว่าอยู่กับนักโทษเนี่ยผมทำทุกอย่างนะผมยอมรับเลยว่า
ครับ
ในการปราบปรามยาเสพติดการค้าเรื่องโทรศัพท์มือถือในเรือนจำมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านี้เยอะครับอันนี้มันแค่น้ำจิ้มเบื้องต้น
ครับ อันนี้แค่เริ่มเริ่ม
เริ่มครับ
เริ่ม
นี่ในการดูแลผมยกตัวอย่างให้มันมีนักโทษคนหนึ่งเนี่ย เป็นนักโทษชาว สิงคโปร์
ครับ
คนจีนเชื้อสายสิงคโปร์นี่แหละ เป็นคนที่มีความสามารถในการใช้ศิลปะป้องกันตัวสูงสูงนะครับก็คือ
หมัดมวยนะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นครูฝึกให้กับหน่วยรบพิเศษในสิงคโปร์
ครับ
มาติดคุกพูดได้ประมาณ8ภาษาถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 8ภาษา
ครับ
เมื่อมาอยู่ต่อหน้านักโทษด้วยกันเขาจะแสดงตัวเองว่าตัวเองนั้นมีเงินมีทรัพย์สินเงินทอง ก็วิ่งเข้ามาหาผม ซื้อของมาเนี่ย ต้องการจะเอาของมาให้ผมกิน
ครับ
เยอะมากครับซื้อของอาหารนะตอนนั้นยังไม่มีการจำกัด ผมก็บอกเฮ้ยผมไม่เอาหรอก อาหารการกินของคุณน่ะผมไม่เอาบาทผมไม่เคยเอาอะไรจากคุณเลย เขาบอกท่านช่วยรับหน่อยไม่ครับผมเสียหน้า
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า ถ้าผมรับแล้วผมให้ต่อได้ไหมได้ครับนั่นคือผมรับแล้ว ผมก็คิดในใจแล้วผมจะเอาของนี้ให้ใคร ก็อ่ะผมรับแล้วคุณนั่งอยู่ก่อนผมก็เรียกคุณนั่งอยู่ก่อนนะผมก็ไปเรียกนักโทษให้เขาไปเรียกมาเป็นนักโทษที่
ครับ
ไม่มีญาติเยี่ยมไม่มีใครเลยเก็บขยะให้เรา
ครับ
เรียกมาปุ๊บ หัวหน้าให้ ทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ผมไม่เอาอะไรไว้เลยสักชิ้นหนึ่ง
ครับ
บอกผมทำตามที่คุณบอกนะ เขาก็กลับไป นั่นคือครั้งเดียวที่เขามาให้ผม
เขาบอกขึ้นใจแต่งให้เปลืองชิบหาย
ไม่มัน
จะซื้อซะหน่อยซื้อไม่ได้อะ
ก็ผมบอกแล้วอ่ะผมรับก็ได้คุณจะได้ไม่น่าแตกแต่ผมให้คนอื่นนะ
ครับ ครับ เขา
ผมก็ไม่ได้เอา
เขากะโชว์พาวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าหาผบให้ดู
ใช่ครับ
นี่พอก็กลับไปโอ้โหเปลืองตังค์ชิบหายไม่น่าซื้อเลย
ก็มันก็ต้องทำครับเพราะว่าเราอยู่กับพวกนี้เสือสิงห์กระทิงแรดแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาครับ
ครับ
ผมเองเป็นคนช่างสังเกตนะนักโทษหนึ่งคนเนี่ยถ้าหากนักโทษ หนึ่งคนมีพฤติกรรมผิดปกติออกกำลังกายผิดปกติออกกำลังกายเป็นประจำถ้าออกกำลังกายเป็นประจำผมจะดูว่า ออกกำลังกายแล้วมีปัญหาในการใช้ชีวิตไหม มีทะเลาะกับใครไหม หรือ ไปสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่มีปัญหาไหมถามว่าทำไมผมพูดประเด็นนี้ออกมา
ครับ
มันจะหนีไหม
ครับ
มันจะรับจ้างฆ่าคนไหมเพราะคนออกกำลังกายมีอยู่แค่นี้
ครับ
สองอย่างแล้วก็มีอีกคนนึงมันชื่อผมจำชื่อไม่ได้แล้ว นะครับอันนี้ก็รับงานฆ่าคนในเรือนจำ ผมถามผมก็เรียกมาถามมาคุยแบบถามว่าถามจริงๆเนี่ย ทำไมรับงานเราต้องออกกำลังด้วย บอกว่าหัวหน้าครับผมพลาดไม่ได้ครับ คือถ้ารับงานมาแล้วผมต้องลงมือให้สำเร็จ
ครับ
อันนั้นสมัยบางขวางนะ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าคนที่มีหน้าที่ในการแทงเนี่ยวิธีการแทงจะไม่เหมือนข้างนอกนะในเรือนจำเนี่ย
ครับ
เหล็กแหลมก็คือเหล็กอะไรก็ได้ที่เป็นเหล็กแหลมแล้วก็มีรูข้างหลังผูกเชือกมัด ที่ข้อมือกันหล่น
ครับ
ล็อกแล้วมัดแล้วเอาผ้าพันอีกทีนึง คือไม่ว่าคุณจะกำหรือไม่กำมันก็ไม่หลุดจากมือ
ครับ
นี่แหละเป็นวิธีการฆ่าแล้วก็ถ้ามันรับงานมืออาชีพแบบเนี้ย สองมือครับไม่ใช่มือเดียว
โอ้โห
สองมือใส่เหล็กแหลมสองข้าง
ครับ
แล้วก็ให้เพื่อนสองคนจับ แล้วตัวเองก็ไปอย่างนี้เลย
โอ้โห
ไม่กี่วิ36 รู
โอ้โห
ไม่กี่วิแล้วจะรอดไหมครับ
ไม่รอดครับ
ไม่มีทาง พวกนี้รับงานเนี่ย จะเป็นอย่างนี้หมด
โอ้โห นี่ถ้าท่านไม่เล่านี่ไม่เห็นภาพมันนึกว่าแข่งกันกระยงกระยงกระเย้งเหมือนในหนังอันนี้เขา
ถ้ามันรับงานเนี่ยมันจะมีคนจับอยู่2 คน
โอ้โห จับไม่ให้ดิ้นเนี่ยนะ
จับไม่ให้ดิ้นล็อกเลยอะล็อกหมดทั้งขาทั้งแขนอีกคนมาก็จ้วงอย่างนี้เลย
แต่อันนี้ก็ ต้องตายอย่างเดียว
ตายอย่างเดียวครับอันตราย อันนี้คือหนักที่บางขวางผมเจอที่บางขวางที่เดียวที่เป็นอย่างเงี้ย
แดนห้าท่านอยู่กี่ปี
เดือนเดียวเองครับ
เดือนเดียวเอาทำไมท่านอยู่เดือนเดียวอ่ะ
เหตุผลอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าคนจะเป็นผู้บังคับแดนความมั่นคงสูงสุดต้องผ่านจากแดน5 เพราะเป็นงานนโยบาย
ครับ
คนที่วางกรอบในเรื่องของการดูแลนักโทษประเภทนี้คือผม
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีช่องทางอื่นจะเอาคนอื่นไปอยู่
ครับ
แต่กำหนดเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อจะได้รู้ว่า ผมเท่านั้นที่ไปอยู่ได้แดนนี้
เป็นกฎตรงนั้นแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ฮะไม่เป็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเพราะว่าถ้าจะเอาผู้บังคับแดนแดนอื่นไปมันก็จะบริหารแบบเดิมถูกไหม
ครับ
คนที่อยู่แดน1แดน2แดน4แดน5เดิมเนี่ยถ้าเอาคนนั้นไปเนี่ยการดูแลนักโทษจะเป็นแบบเดิม
ครับ
ก็คือไม่นานนักโทษก็จะกลืนหมด
ครับอย่างนี้ขออนุญาตถามเลยนะท่านตอบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมีคำพูดที่ว่า ท่านเองอาจจะเป็นสายนี้นะเรียนเยอะกลยุทธ์เยอะยุทธศาสตร์เยอะทั้งบูทั้งบุญจิตวิทยาสูงนะครับแต่ว่า ในเมื่อท่านเข้ามาวงการนี้มันมีมั่งแม้ว่ารู้ว่า แดนนั้นแดนนี้แดนนี้โอ้โหผบ.กินรวบเลยผบ.นี้โอ้โหกินหนักเลยเรารู้แต่เราพูดอะไรไม่ได้หรือว่ามันไม่ใช่หน้าที่เรามันก็ แดนเขาก็รับผิดชอบไปเงี้ยพอจะมีอย่างนี้บ้างไหมครับ
คือแดนกับเรือนจำมันแทบไม่ต่างกันนะ
ครับ
แดนแดนหนึ่งคืออาณาจักรของคนนั้นที่รับผิดชอบ
ครับ
โดยมารยาทเราจะไม่ไปยุ่งกัน
ครับ
แต่ผมเองเนี่ยผมเคยเข้าไปจับนักโทษอีกแดนหนึ่ง
ข้ามแดนไปจับ
ใช่ครับนั่นคือจุดหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ค่อยพอใจผมเท่าไหร่
ก็ไม่พอใช้อยู่แล้วครับท่าน
เขาไม่พอใจแล้วผมไม่ได้บอกล่วงหน้า
<laughs> ครับ
นะครับ แต่ผมก็จับ
เอาท่านเล่าเหตุการณ์ที่ได้ไหมเล่าสักหน่อยฮะ
ก็คือมันมีข้อมูลมาลูกน้องวิ่งมาบอกอะแต่จริงๆมันจะใช้เราเป็นเรือ
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรือหมายความว่าจะใช้เราเพื่อจะไปหลอกเอามันไม่ลงทุนไง
ครับ
เราบอกให้ไปซื้อยามาหน่อย ไปซื้อยามาเอา อันสองอันก็ได้ไม่เป็นไรมันไปเอามา3
ครับ
อันแล้วมาให้เรา2 อัน
ครับ
แล้วมันเอาไปอันนึงไง
ฮะ
เป็นค่าจ้างอย่างเงี้ยมันมีข้อมูลมาผมก็จับผมก็รายงานผู้บัญชาเรียบร้อยหมดมีบันทึกอะไรเรียบร้อย
ครับ
ว่าจะไปจับท่านก็อนุญาตให้ไปจับ
ครับ
แล้วก็จำเป็นต้องจับพอดีรองผู้กำกับแดงก็เป็นเพื่อนผมนั่นแหละ
ครับ
เขาก็ไปทำอะไรเป็นรีดจนมันรับหมด
ครับ
แต่สุดท้ายมันก็ร้องเรียนไง
ครับ
แล้วโดยธรรมดาเหมือนตอนผมเป็นผบ.ก็เช่นเดียวกัน ถ้าผมไปพูดเรื่องเรือนจำอื่นที่มันไม่ดีที่เรารู้เนี่ย ถึงแม้ว่าคนนั้นจะเป็นเพื่อนเราเราก็จะเสียเพื่อนทันที
ครับ
โดยมารยาทเขาจะไม่ทำกัน
ครับ
แต่ส่วนของใครก็ดูแลรับผิดชอบไปเกิดอะไรขึ้นก็รับผิดชอบไปเท่านั้นเอง
ครับ
เมื่อผมมาเป็นผู้บังคับแดนแดนควบคุมพิเศษเนี่ย ขออะไรไม่เคยได้เมื่อไปเป็นข้าราชการขอเข้าคุยนักโทษมันบอกให้คิดดีๆไม่คุ้มนะ
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยพอ
ไม่คุ้มยังไงฮะ
ไม่คุ้มนะถ้าเข้าไป คุณเป็นเจ้าที่นอกแดนนะคุณไปคุยกับนักโทษ
ครับ
คุณเข้ามาปุ๊บผมบันทึกพฤติกรรมว่าพอ เจ้าที่คนนั้นออกไปผมให้เรียกผู้ขังมาสอบแล้วบันทึกเก็บไว้เข้ามาคุยเรื่องอะไร
คุยกันวะ อืมครับ
มันจะคุ้มไหมล่ะ
ครับ
เขาเลยมองว่าแดนผมเป็นแดนเทวดา
แปลว่าอะไรฮะ
แดนเทวดาก็คือใครอย่ามายุ่งไง
อืม
ไม่คุ้ม
ครับ
ก็เราเจตนาเรามีอย่างเดียวผมก็ได้เรียกมาบอกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นการโปรเทคคุณนะเป็นการป้องกันคุณนะ คุณเข้ามาคุยเรื่องอะไรกับผู้ขังผมบันทึกว่าโทษให้การมาแล้วจบเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องที่ผิดระเบียบ
ครับ
จะมาบอกว่าเอ้ยคุณเป็นคนมาติดต่อคุณเป็นคนรับข่าวจากนักโทษเอาไปบอกข้างนอกมันไม่มีนะ
ครับ
ไปส่งข้อมูลเรื่องค้ายาอะไรเงี้ยมันไม่มีนะ
ครับ ก็พูดง่ายแล้วก็ ที่เราทำก็ดีแล้วอ่ะ
เจตนาหลักเนี่ยป้องกันปรามคนไม่ให้ใครอยากเข้ามา
ครับ
เพราะส่วนใหญ่มาเนี่ย มาเพื่อหาประโยชน์ไม่มีใครมาเพื่อมาคุยธรรมดาผมยกตัวอย่างง่ายนักโทษบางคนมีเจ้าของอู่ เป็นลูกเจ้าของอู่
ครับ
พอมาคุยกับนักโทษก็เสร็จแล้วก็ให้เอารถตัวเองไปทำที่อู่นักโทษ
อ่า
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้คือเจ้าหน้าที่เรานะ
ใช่ครับ
ครับ
อร่อยทำเยี่ยมเลย
อร่อย ครับ
ทำใช้ได้นะ
ครับ
อร่อย
นะครับ
กินเดี๋ยวกินหมดนะ
ใช่ครับติดลมฮะ
กินแล้วติดลม
กินแล้วมีโชคต้องหมูฝอยโอ๊ค VIP ใช้ได้เพราะมันจะมี ออกหวานนิดๆแล้วก็กรุบกรุบ
ครับ ใช่เป็นไงฮะ
ใช้ได้ อร่อยดี
อร่อยอาจารย์หมูผมเป็นไงหมูฝอยอร่อยไหม
อร่อยอร่อยตะกี้ลองดูแล้วนะ
อร่อย
ดีดีดี
สวัสดีครับหมูหยอง OVP นะครับอร่อยสุดๆทานแล้วรับรองว่าหยุดไม่ได้นะครับห่อนี้100 กรัมนะครับราคา260 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พิเศษสำหรับ FC รายการ OVP นะครับ3ห่อเอาไปเลยครับในราคา560 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทย สั่งเลยครับ
ครีมแต่งผมดำเมลิน วิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับหลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้ว ก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวี หรือแปรงเส้นผมให้ทั่ว เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับกล่องละ 390 บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผม OVP ครับปีนี้ผมอายุย่างเข้าวัย 46 แล้วนะครับแน่นอนปัญหาเรื่องผมร่วงเรื่องรังแคเรื่องผมขึ้นน้อยหรือผมบางเป็นหย่อมๆเกิดขึ้นแน่นอนวันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ไบโอนอกอันนี้บอกว่าสุดยอดเลยครับวิธีใช้นะฮะหลังจากอาบน้ำแล้วเป่าผมให้หมาดๆนะครับแล้วก็ใช้ไบโอนอกนี่นะฮะประมาณ 1-2 drop นะครับแต้มไปตรงจุดที่เราเป็นรังแคนะครับอย่างผมจะเป็นจุดนี้แต้มไปที่หนังศีรษะนะฮะไม่ต้องแต้มไปที่เส้นผม แต้มไปที่หนังศีรษะ แล้วก็เอามือนวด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 ให้ทั่วนะครับจะเย็นสบายหอมสดชื่นความเป็นธรรมชาติเลยนะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ช่วงกลางศีรษะเนี่ยผมก็จะเป็น ผมขึ้นน้อยนะฮะร่วงไปเยอะมากแล้วตามวัยตามอายุนะครับหมดปัญหาผมร่วงแล้วก็หมดปัญหาผมจางๆเดี๋ยวมันจะเพิ่มปริมาณในการขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องรังแคหายห่วงครับทาแล้วเย็นสดชื่นสบายนะฮะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อไบโอนอกได้ทาง Shopee หรือทางออนไลน์หรือทางเพจนะครับในราคากล่องละนะครับ 1,100 บาทและ 2 กล่องในราคา 1,980 บาทแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อในราคาแพงนะครับก็ติดต่อมาที่ ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย add ไลน์ทักผมมานะครับ พิเศษวันนี้นะครับถ้าซื้อในนาม FC รายการ OVP นะครับ จากกระปุกละ 1,100 บาทเหลือเพียงแค่890 บาท และจาก 2 กระปุกนะครับ 1,980 บาทนะครับเหลือเพียงแค่ 1,890 บาทเท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้หากคุณซื้อ 2 กระปุกในราคา 1,890 บาทแถมฟรีน้ำยาสระผมไบโอนอก สระแล้วสบายหัวชุ่มชื่นป้องกันรังแคช่วยบำรุงเส้นผมและรากผม add ไลน์มาได้เลยนะครับ